อนาคตอ้ายนั้นต้องผู้ดี ส่วนตัวน้องนั้นหมองหม่นทนทำนา ความรักสำหรับหนูมันกินไม่ได้ค่ะ ต้องมวยตู้เท่านั้นค่ะ ถึงจะมีกิน <laughs> น้องแบ๊ววิเคราะห์มวยไทย ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ พักยก 24 จบครบทุกๆเรื่องมวย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป add ID ไลน์มานะคะ @pk24 @pk24 พักยก 24 น้องแบ๊วการันตี 100% ค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบ๊ว ก่อนรับฟังข้อมูลมวยก็ฝากพักยก 24 ไว้เป็นทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าของคนมวยด้วยนะคะ ก็พักยกระบบออโต้เล่นง่าย สะดวกสบายนะ การเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป @pk24 จบครบเครื่องเรื่องมวยต้องพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ น้องแบ๊ววิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธที่ 18 ตุลาคม 2566 คู่ที่ 1 เพชรชาญชัย ส.การไฟฟ้า วันนี้เจอกับสิงห์อุบล อ.อู๊ดอุดร คู่นี้ชกกันที่พิกัด 128 ปอนด์ ส่วนคู่ 2 เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เจอกับเหนือเพชร ส.พวงทอง คู่นี้ชกกันที่พิกัด 120 ปอนด์ คู่ 3 รองคู่เอก ช่วงที่ 1 ขุนพลน้อย ส.สมหมายเจอกับพยัคฆ์เล็ก ส.การไฟฟ้า คู่นี้ชกกันที่พิกัด 138 ปอนด์ และคู่เอกของรายการนะคะ เพชรชัยนาท ศิษย์กำนันเหน่ง เจอกับเสือขาว ส.นฤมล คู่นี้ชกกันที่พิกัด 120 กับ 121 ปอนด์ เพชรชัยนาทต่อให้เสือขาว 1 ปอนด์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย 24 วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไปตามภาษาหนูว่าหาของกินมาเดินอ้อมบ้าน เพื่อนฝูงไม่มีนะ เพื่อนฝูงอยู่กรุงเทพ ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ วิเคราะห์มวยดีกว่า คู่ที่ 1 เพชรชาญชัย วันนี้เจอกับสิงห์อุบล คู่นี้ชกกันที่พิกัด 128 ปอนด์นะคะ มุมแดงนะ เพชรชาญชัย หนูก็เพิ่งเคยเห็นเขาไฟท์ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้นะ ก็ชนะมวยแทนไปมั้ง รู้สึกว่าจะออกอาวุธ จะเป็นมวยทรงเตะขา เตะขาออกหมัดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ถ้าเล่นแบบสายต่ำก็ไม่ ถ้าเล่นเชิงแบบสายต่ำเขาก็เหมือนกับวันนั้นเขามาไม่ดีหรือเปล่า หนูดูเขาไม่ค่อยดุดันน่ะ แต่เขาเป็นมวยสายต่ำนะ จากที่หนูดูข้อมูลมา เขาจะเป็นทรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางอะประมาณนี้นะคะ ก็พิกัดที่ชกเก่งของเขาอยู่ที่ 121 ปอนด์นะ วันนี้มาชกเกินพิกัดอื่นของเขานะ 128 ปอนด์ก็เพิ่มเวทขึ้นมานะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ 128.6 ก็ลด 0.6 ค่ะ คู่ต่อสู้วันนี้มุมน้ำเงินนะ เจ้าสิงห์อุบลนะ เป็นนักชกอายุ 18 ปี ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะส่วนสูง 180 เซนติเมตรก็รูปร่างใกล้ๆเคียงกันนะ ดูจากรูป เป็นมวยรูปร่างดีนะ สิงห์อุบล เป็นมวยมาจากอุบลราชธานีการผ่านมวย 30 ครั้งนะ เป็นมวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมก็น้ำเลี้ยงดีนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 62 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 127 ไม่เกิน 129 ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกในเวทของเขานะคะ 128 ปอนด์ก็เมื่อเช้าชั่งได้ 129.6 ก็ลด 1.6 นะ วันนี้มุมแดงเพิ่มเวทขึ้นมาชกนะ ปกติแดงชกอยู่ที่ 121 ปอนด์เองนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา 7 ปอนด์เลยนะ มุมน้ำเงินนะ ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลม เตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะ ส่วนมุมแดงนี่เป็นสไตล์แบบเตะขาต่อยหมัดสายต่ำอะค่ะ แต่มวยสายต่ำอะมันจะต้องบึกบึนดุดันกว่านี้อะหรือวันนั้นที่หนูเห็นเขาอะเพราะคู่ต่อสู้เขามาแทนหรือเปล่าไม่รู้นะ ปกติสายต่ำมันต้องแบบน่ากลัวในความรู้สึกของคนที่จะเล่นต้องมองว่าลำหนักลำโค่นต้องนึกออกอะว่าโหยลูกเตะหนักอะอ่านกินไปตรงนั้น แต่หนูมองว่าเขาเหมือนมวยครบเครื่องเขาไม่เหมือนมวยสายต่ำอะเจ้าเพชรชันชัยนะก็เคยชนะน็อกยก3เจ้าก้องไพทอเมืองหลังสวน แล้วก็มาชนะคะแนนโบวี่ปอประจิตยิม นี่แหละไฟท์เนี่ยที่หนูดูนะคะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ ก็ชนะแบบว่าไม่ค่อยดุดันน่ะ แบบตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกับว่าจะเป็นตกเป็นรองแดงนะ ตกเป็นรองเจ้าคู่ต่อสู้ แล้วทีนี้ปลายๆมาเหมือนคู่ต่อสู้หมดไงโดนสะสมสะสมแล้วยุบเหมือนเป็นมวยแทนก็เลยแบบว่า หมดแรงไปนะคะ ก็ชนะมาแบบไม่ค่อยดุดันสมกับมวยสายต่ำนะคะ ในความคิดหนูคนเดียวนะคะ หนูเป็นคนพูดแบบนี้อย่าถือสานะคะ บางทีเหมือนพูดจาไม่ไพเราะนะพูดตรงเกินไป ภาษามวยหนูไม่เก่งไง มันก็เลยฟังไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ ส่วนสิงห์อุบลนะคะ ก็เคยชนะน็อกยก3เจ้าวีรพลสอพายดำมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2แล้วก็มาชนะน็อกยก4 9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยก3เจ้าสิทธิศักดิ์สอประสบโชคที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะก็3ไฟต์รวดน็อกรวดเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับมวย2คนนี้นะ เอาตามความคิดหนูนะ หนูให้คู่นี้เป็นพิเศษใส่ไข่เลยนะ ชอบไปที่สิงห์อุบลนะ ดูบู๊ดุดัน ดูคล่องแคล่วครบเครื่อง ดุดันกว่ามุมแดงนะ คู่นี้ออกชอบไปที่น้ำเงินกัน สิงห์อุบลออูดอุดร คู่นี้พิเศษใส่ไข่ไปเลยค่ะ ฟันธง คู่ที่2ช่วงที่1นะคะ เพชรผาไทยวันนี้เจอกับเหนือเพชร คู่นี้ชกกันที่พิกัด120 ปอนด์ มุมแดงนะเจ้าเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะ ก็เป็นนักชกอายุ 17 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากลำปางนะ การผ่านมวย 30 ครั้งนะ เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่ม.การกีฬาแห่งชาติจังหวัดลำปาง น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 59 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของน้องอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 121 ปอนด์นะ ส่วนมุมน้ำเงินเหนือเพชรสอพวงทอง เป็นนักชกอายุ 23 ปีนะ มุมน้ำเงินวันนี้ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ก็สูงกว่า 2 เซนนะ เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์ เจอกับมวยลำปางนะ วันนี้การผ่านมวยดีกว่าเยอะเลยนะ 100 ครั้ง ก็เป็นมวยครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่ช5พยัคฆ์นะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 116 ปอนด์ ไม่เกิน 122 ปอนด์นะ เจ้าเพชรผาไทยบำรุงศิษย์หรือเจ้าเพชรผาไทยวีระเดชโรงเรียนกีฬาลำปางนะนักชกคนเดียวกันนะวันนี้ ชกที่พิกัด 120 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 120.5 ก็เกินมา 0.5 นะลดนิดหน่อย เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดีมีศอกรอสวนนะส่วนมุมน้ำเงินนะ ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมฝีมือครบเครื่องสาดแข้งบู๊ดุดันศอกอันตรายได้ลุ้นตลอดนะเมื่อเช้าชั่งได้ 120.9 ก็ลด 0.9 ค่ะ ก็ฉายาเดิมของเขาก็เหนือเพชรออิเล็กทริกหรือว่าเจ้าเหนือเพชร เพชรประกายจันทร์นะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะก็คนหนึ่งเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดีมีศอกรอสวนส่วนอีกคนนึงก็สาดแข้งบู๊ดุดัน อันตรายได้ลุ้นตลอดนะคะคู่นี้เผลอๆมีหล่นนะไม่ครบยกนะคะก็ดุดันคนหนึ่งมีศอกรอสวนอีกคนหนึ่งมีลูกบู๊ลูกชนนะคะ ก็เพชรผาไทยนะก็เคยชนะน็อกยก3เจ้าลูฟี่ตองพัทยามา พัทลุงมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2แล้วก็มาชนะน็อกยก2เจ้ากังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดนะคะมาแพ้น็อกยก4กับ VIP นายกวิทย์ทุ่งสงที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าเหนือเพชรสอพงทองก็เคยชนะน็อกยก3เจ้าขุนเดชต่อแย้มสวนมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2แล้วก็มาชนะน็อกยก2เจ้ายอดกิติเฟียสปทุมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2ล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับเพชรตาเสือสอวังเสือที่ศึกเจ้ามวยไทยนะ ก็ถ้าศึกเจ้ามวยไทยอะไรไม่รู้ทำให้หนูคิดว่าเจ้าเพชรตาเสือสอวังเสือนี่ ชกที่ศึกเจ้ามวยไทยส่วนใหญ่หนูไม่เคยเห็นเขาแพ้นะหนูจะจำเขาได้ที่ตรงนั้นนะคือที่เอ่ยขึ้นมาไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวนะเกี่ยวกับการที่หนูจะเปรียบมวยให้ฟังนะก็คือว่าแพ้เจ้าเพชรตาเสือที่ศึกเจ้ามวยไทยนะสำหรับความรู้สึกหนูนะหนูไม่นับนะถือว่าไม่เป็นผลกับการแพ้ชนะนะ สำหรับฟอร์มเพราะว่า มันเวทีของเขาไง พูดไปคนอื่นก็ไม่เข้าใจการมองมวยของหนูหรอกหนูจะเป็นคนที่มองมวยไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าหนูเรียนรู้มาด้วยตัวเองไงมันก็จะมองแบบมั่วๆหน่อยแต่ก็จะเข้าใจเองนะคู่นี้ออกชอบไปที่น้ำเงินค่ะจะใช้ความเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมฝีมือครบเครื่องสาดแข้งบู๊ดุดันศอกอันตรายได้ลุ้นตลอดนะคะซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์จะเป็นฝ่ายชนะคู่นี้เผลอๆไม่ครบยก ฟันธง คู่ที่3รองคู่เอกนะคะขุนพลน้อยวันนี้เจอกับพยัคฆ์เล็ก คู่นี้ชกกันที่พิกัด142ปอนด์นะก็เป็นมวยใหญ่ขึ้นมานะคะ มารู้จักมุมแดงขุนพลน้อยสอสมหมายนะเป็นนักชกอายุ31ปีส่วนสูง170เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชการผ่านมวยค่อนข้างดี100ครั้งนะก็เป็นมวยเดินเปิดเดินทำเป็นมวยทรงเดินอ่ะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่นครศรีธรรมราชน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่65กิโลเวทที่ชกรอบเก่งของเขาอยู่ที่134ไม่เกิน138ปอนด์นะวันนี้เพิ่มเวทมาชก142ปอนด์นะคะ ส่วนพยัคฆ์เล็กสอการไฟฟ้าวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะเป็นนักชกอายุ19ปีเป็นมวยรุ่นน้องนะคะชกกับมวยรุ่นพี่ ส่วนสูงสูงกว่านะคะ175เซนติเมตรสูงกว่า5เซนค่ะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานี ชกมาแล้ว 40 ครั้งนะ ก็น้อยกว่ามุมแดงนะ เป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่ส.การไฟฟ้าจังหวัดอุบลราชธานี น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 70 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของน้องอยู่ที่ 135 ไม่เกิน 145 ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกในเวทของเขา 142 ปอนด์ค่ะ ขุนพลน้อยนะ ก็เป็นน้องชายของเสกสรรอขวัญเมือง ก็เป็นทรงคล้ายๆกัน ทรงคล้ายๆกับเสกสรรนั่นแหละ เป็นอึดทนทานเขาเรียกว่าอะไรทนเหรอความอดทนสูงอะทรงคล้ายๆแบบว่าเหมือนจะทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ แต่สู้บูสู้ดี นึกภาพพี่เสกสรรออกไหมประมาณนั้นละหนูก็เพิ่งเคยเห็นเขาครั้งสองครั้งนี่แหละมั้ง เพราะว่าหนูเพิ่งมาเรียนรู้รายการใหม่ตอนช่วงหัดวิจารณ์มวยนี่แหละ เมื่อก่อนหนูจะเรียนรู้แต่จะรู้จักแต่มวยช่อง7ไง ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องต่อยหมัดแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะคะ ก็พยัคฆ์เล็กสอการไฟฟ้าหรือพยัคฆ์เล็กเดชเพชรสีทอง ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ คนหนึ่งเป็นทรงอดทนอะใจข่มหรือเปล่าเนาะคู่นี้มาดูสามไฟล่าสุดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจดีกว่า แล้วมวยรุ่นพี่มุมแดงเป็นมวยคนจัดด้วยใส่สีเสื้อสอสมหมายนะ ต้องดูฟอร์มรุ่นน้องก่อน ขุนพลน้อยสอสมหมายนะก็เคยชนะนักยก4เจ้าเพชรมังกรเกียรติไพรมาที่ศึกพลังใหม่แล้วก็มาแพ้น็อกยก1ให้กับพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าล่าสุดนะมาชนะคะแนนลำน้ำโขง BH มวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะ ส่วนมุมน้ำเงินมวยรุ่นน้องนะ มาดูฟอร์มก่อน ก็เคยชนะน็อกยก3เจ้าเพชรประดับมุมทะเลมวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับนครหลวงสวนอาหารปีกไม้ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรเสตุสอเถรพัฒน์คู่นี้ออกชอบไปที่ขุนพลน้อยสอสมหมายชอบไปตามเชิงนะคะ คู่นี้ใจข่มกันค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการช่วงที่1นะคะ เพชรชัยนาทวันนี้เจอกับเสือขาว คู่นี้เพชรชัยนาทต่อให้1ปอนด์นะคะ 120 กับ 121 ปอนด์นะ เพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่ง เป็นนักชกอายุ 26 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะ วันนี้เตี้ยกว่ามุมน้ำเงินนะ เป็นมวยมาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ การผ่านมวยไม่มากไม่น้อย 60 ครั้งนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัด ก็ทำการฟิตซ้อมที่สิทธิ์กำนันเหน่งจังหวัดชัยนาทนะ ก็เป็นมวยทรงสายต่ำได้ลุ้นสายต่ำได้ค่ะ หนักแรงทุกลูกเหมือนกันนะ วันนี้เสียเปรียบ1ปอนด์นะ ต่อให้เจ้ามุมน้ำเงิน1ปอนด์ ก็น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ 58 กิโลนะ ซ้อมที่สิทธิ์กำนันเหน่งจังหวัดชัยนาท พิกัดที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 122 ปอนด์ วันนี้ก็ชกในเวทของเขานะ 120 ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ 120.1 ก็ลด 0.1 ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ เป็นนักชกอายุ 18 ปีนะเสือขาว ส่วนสูงวัดได้ 174 เซนติเมตรนะ วันนี้ได้เปรียบนะคะ รูปร่างดูดีสูง ยาวขาวอัดหลาดเลยนะคะ ดูดีนะหล่อ <laughs> พูดเล่นค่ะ เป็นมวยมาจากอำเภอวารินชำราบนะคะ วันนี้ได้เปรียบ1ปอนด์เป็นมวยอุบล ก็การผ่านมวยเยอะกว่านะ 80 ครั้ง เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่วินอุบลจังหวัดอุบลราชธานีก็หลังๆฟอร์มสดใสเหลือเกินนะ เลื่อนชั้นขึ้นมาเร็วมากนะคะ ตอนนี้ชกคู่เอกแล้ว น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 120 ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกในเวท 121 ปอนด์ได้เปรียบ 1 ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ 122 ปอนด์นะ ลด 1 ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะเป็นมวย เข่าบู๊เดินจับตีเข่ารัดเหนียวลูกขยันดีหมัดศอกคม ก็ ถ้าออกบ่อยๆก็ดีลุ้นวินาทีทองได้ตลอดนะ ถ้าคู่ต่อสู้เผลอนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามวยทรงบู๊และอาวุธเขาหนักน่ากลัวด้วยนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้าย ขวางหน้าแทงดีจุกจิกนะคะ ก็ ทรงดีอ่ะ ถือว่าเก่งอ่ะ เจ้า เพชรชัยนาทนะเคยชนะคะแนนเลอพงแก้วสำลิดมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2แล้วก็มาชนะคะแนนช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะที่ศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็มา ชนะเสือขาวครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้น่าจะเป็นการล้างตาวันนั้น แพ้แบบเบียดเสียดสูสีนะ แพ้ลูกเตะนี่แหละมั้งวันนี้น่าจะแก้มาคิดว่าเสือขาวน่าจะแก้ลูกนี้มานะ ก็เสือขาวนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนกิตมณีสวนจักรคาเฟ่มา แล้วก็มาชนะคะแนนกิตมณีสวนจักรคาเฟ่ล่าสุดนะมาแพ้เพชรชัยนาทนะคะ วันนั้นแพ้ลูกเตะ แพ้นิดหน่อยเหลื่อมๆวันนี้น่าจะแก้ทางมาได้น่าเล่นได้นะคู่นี้ออกชอบไปที่เสือขาว สอนนฤมลนะ หรือเสือขาววินอุบลนะคะ วันนั้นแพ้ลูกปะทะนะ ก็ไปมามียุบก็เลยแพ้ไปนะวันนี้น่าจะแก้ทางมาได้นะ จะใช้ความเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าแทงดี เหลี่ยมทรงดี หักเทดี แล้วก็อาวุธจุกจิกหลากหลายเอาชนะได้แน่นอนค่ะ วันนี้ล้างตาได้แน่นอนฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ที่เด็ดมวยพลังใหม่วันนี้นะคะ คู่ที่ 1 ออกชอบไปที่ สิงห์อุบลออูดอุดรจะเป็นฝ่ายชนะเพชรชาญชัยสอการไฟฟ้าคู่นี้พิเศษใส่ไข่ไปค่ะมั่นใจ ส่วนคู่2นะคะ ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินเหนือเพชรสอพวงทองซ้อมที่ช5พยัคฆ์ ในมุมมองหนูมองว่าดุดันกว่าคู่นี้อาจจะไม่ครบยกนะคะ ออกชอบไปที่น้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคู่ที่3ชอบไปที่ขุนพลน้อยสอสมหมายคู่นี้ใจข่มกันนะคะ ส่วนคู่เอกนะคะออกชอบไปที่เสือขาวสอนะฤมลนะได้เปรียบ1ปอนด์วันนี้น่าจะมาแก้ลูกเตะได้ เพราะไฟที่แล้วแพ้ลูกเตะยุบนิดๆหน่อยๆนะช่วงปลายๆวันนี้จะชนะค่ะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ
เกิดมา16ปีฮ้องแต่อั่นรู้นี่ล่ะว่าเจ้าของแข้วห่างที่ผ่านมาแบบว่าคิดว่าเจ้าของแข้วเหยินแข้วซอกซื่อๆบ่ได้คิดว่าแข้วมันห่างแบ่งครึ่งกันแบบนี้ ฮ้องแต่มีคนท้วงแล้วก็แบบเอ้ยเฮาแข้วห่างอีหลีบ่วะก็เลยไปส่องกระจกเบิ่งยิงแข้วเบิ่งโอ้แข้วห่างอีหลี